ดีดี้บ้านบักขามศิวกร ถากันหานักตะกร้อเดี่ยวที่เก่งที่สุดในเมืองไทยชั่วโมงนี้หากจะเอ่ยถึงนักตะกร้อสายเดิมพันที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดชั่วโมงนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธชื่อของดีดี้บ้านบักขามศิวกร ถากันหาเจ้าของแชมป์ตะกร้อเดี่ยวศึกวันแมนโชว์ที่เพิ่งจบลงไปหมาดๆอย่างแน่นอนเพราะในศึกตะกร้อเดี่ยววันแมนโชว์นั้นดีดี้บ้านบักขามสามารถโชว์ผลงานชั้นเชิงตะกร้อได้แกร่งเกินคำว่านักตะกร้อดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีด้วยการปราบผู้เล่นระดับแถวหน้าของวงการเดินสายเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อย่างบอลบักขามศิริศักดิ์อนุรุณและเสกสรรทับทองราชาตะกร้อหลังคอร์ดคว้าแชมป์มาครองได้แบบเซอร์ไพรส์คนทั้งวงการจนทำให้หลายคนอยากรู้ว่าเส้นทางสายตะกร้อของดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้มีความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงมีชั้นเชิงที่เก่งเกินคำว่านักตะกร้อดาวรุ่งไปแล้วในเวลานี้ดีดี้บ้านบักขามหรือศิวกร ถากันหาเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีเริ่มต้นสู่เส้นทางสายตะกร้อตอนอายุ สิบสี่ ปีโดยความที่อยากขึ้นฟาดตะกร้อได้เหมือนกับโดโดพี่ชายทำให้ตัดสินใจเลิกเตะฟุตบอลแล้วหันมาเล่นกีฬาตะกร้อแบบจริงๆจังๆเหมือนกับพี่ชายของเขาทำให้คุณพ่อและคุณแม่ที่เห็นความตั้งใจของลูกชายเลยตัดสินใจส่งให้ไปเรียนรู้ชั้นเชิงตะกร้อที่จังหวัดขอนแก่นกับคุณพ่อโนตินตะขอภัทรพงษ์ยุพดียอดตัวชงทีมชาติไทยซึ่งถือเป็นโค้ชคนแรกของเขาร่วมกับพี่ชายที่ล่วงหน้ามาฝึกปรือเชิงตะกร้ออยู่ก่อนแล้วดีดี้เล่าว่าเส้นทางสายตะกร้อของเขากว่าจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มหันมาเอาจริงเอาจังกับกีฬาตะกร้อนั้นเขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนักวันละ แปด ชั่วโมงทุกๆวันในช่วงที่มาอยู่กับคุณพ่อของพี่โน้ตที่พยายามเคี่ยวเข็นในการฝึกพื้นฐานตะกร้อเตะตะกร้อในทุกๆวันซึ่งผมต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อมาซ้อมตะกร้อก่อนจะไปโรงเรียนและหลังจากเลิกเรียนตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึง สองสาม ทุ่มผมก็ต้องกลับมาซ้อมทุกวันเป็นเวลากว่าสามปีเต็มๆก่อนที่พ่อของพี่โน้ตจะเอาผมและพี่ไปฝากกับอาจารย์ต้นและอาจารย์ต่อที่ค่ายบ้านบักขามเพื่อเรียนรู้ศาสตร์กีฬาตะกร้อในระดับที่สูงขึ้นซึ่งหลังจากย้ายมาอยู่บ้านบักขามผมได้เรียนรู้ศาสตร์เพิ่มขึ้นในหลายรูปแบบทั้งการเล่นตะกร้อคู่หรือการเล่นตะกร้อแบบเซปักและได้เริ่มมีโอกาสออกแข่งขันมากขึ้นทั้งการเล่นเดินสายและได้ร่วมแข่งขันระดับตะกร้อนักเรียนแบบจริงจังมากขึ้นช่วงนั้นผมก็มีความฝันว่าอยากที่จะได้มีโอกาสเล่นตะกร้อระดับนักเรียนไทยเหมือนกับรุ่นพี่ๆบ้างแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นทีมนักเรียนไทยซึ่งนั่นเป็นความฝันที่ค้างคาในใจผมตลอดมาและทำให้ตั้งเป้าหมายกับตัวเองเอาไว้ว่าสักวันผมต้องก้าวขึ้นไปเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยให้ได้ในอนาคตจากวันนั้นทำให้ดีดี้เลยพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเองทุกวันโดยเขาบอกว่าทุกวันนี้เขาจะซ้อมตะกร้อในทุกๆเช้า ทุกๆเย็นอย่างน้อยวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพราะอยากให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสเข้าสังกัดทีมตะกร้อใหญ่ๆ เหมือนกับรุ่นพี่ๆ และเพื่อที่จะได้มีโอกาสไปแข่งขันรายการใหญ่ และพิสูจน์ฝีเท้าของตัวเอง ให้ทุกคนได้เห็น ส่วนการเตะตะกร้อสายเดิมพัน มันเป็นการออกไปหาประสบการณ์ในเชิงตะกร้อมากกว่า เพราะที่ผ่านมารุ่นพี่ของผมที่บ้านบักขามอย่างพี่เก่งพี่บอลเขาก็เติบโตมาจากการเล่นตะกร้อเดินสาย จนเป็นที่ได้รับการยอมรับทำให้ผมคิดว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ช่วยสร้างรายได้ และทำให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพในตัวผมเหมือนกับรุ่นพี่ๆที่เคยทำได้ นอกจากนี้การเล่นตะกร้อเดินสายมันก็ช่วยทำให้มีรายได้มาเลี้ยงชีพ แต่ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะเตะมันตลอดไป เพราะความฝันของผมมันคือการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยในอนาคต ทั้งหมดที่เอ่ยมานั้นเป็นเรื่องราวบนเส้นทางสายตะกร้อและเป้าหมายของดีดี้บ้านบักขาม ศิวกร ถากันหา ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักตะกร้อเดี่ยวที่เก่งที่สุดในเมืองไทย ชั่วโมงนี้ และเชื่อได้เลยว่าอีกไม่นาน ดีดี้บ้านบักขามจะกลายเป็นหนึ่งในอนาคตของวงการตะกร้อไทยในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน